smartwatch จากแบรนด์ Garmin ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องไลฟ์สไตล์แล้วก็เรื่องกีฬาครับ เพราะว่า Garmin เนี่ยมี smartwatch มากมายหลายประเภทเลยครับ แล้วก็เฉพาะทางมากๆ ทั้งสำหรับวิ่งสำหรับเดินป่าสำหรับดำน้ำหรือรวมไปถึงสำหรับตีกอล์ฟก็มีนะครับ ก็มีให้เลือกครบทุกไลฟ์สไตล์เลยนะครับ และมาในครั้งนี้ก็มากับซีรีส์ยอดฮิตติดชาร์ตสำหรับนักวิ่งเลย ก็คือ Garmin Forerunner 165 ครับ สำหรับ Forerunner 165 รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นอัปเกรดที่จะมาแทนรุ่นเล็กอย่าง Forerunner 55 ซึ่งการอัปเกรดที่เด่นๆเลยก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับ ที่หน้าจอรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นแบบ MIP สียังไม่สวยเท่านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใช้เป็นจอ AMOLED แล้วนะครับ แล้วก็ทัชสกรีนได้เรียบร้อยแล้วด้วยครับ การใช้งานสะดวกมากขึ้นแถมสวยขึ้นมากๆด้วยครับ ซึ่ง Forerunner 165 รุ่นนี้ก็ยังมีรุ่นย่อยลงมาอีก โดยเขาจะแบ่งเป็นรุ่นธรรมดา มีให้เลือก 2 สีก็คือสีขาวเทาและสีดำเทานะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ 9,990 บาท และอีกรุ่นนะครับ รุ่น Music ก็จะมีสีเพิ่มขึ้นมาอีก 2 สีอย่างสีฟ้า Turquoise แล้วก็จะมีสีม่วงแบบ Berry Lilac อันนี้ราคาก็จะขยับขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ 11,990 บาทครับ ซึ่งโดยรวมแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมรีวิวกันดูครับ
ลำโพงซื้อไหนอะ
Mercular
หูฟังอะ
Mercular
Gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular
เริ่มมาที่ดีไซน์เลยนะครับ ดีไซน์ของตัวนี้คล้ายกับรุ่นพี่อย่างรุ่น 265 มากๆ ตัวเรือนมีความเพรียวบาง ดูปราดเปรียว และปุ่มการใช้งานก็ยังมี 5 ปุ่มเหมือนรุ่นพี่ เรียกได้ว่ายังคงเอกลักษณ์ของ Forerunner เอาไว้อย่างครบถ้วน สำหรับสายนะครับ เป็นสาย Quick Release ขนาด 20 มิลลิเมตร ดีไซน์สีสันโดยรวมเนี่ยให้ออกมาเป็นแบบ Two Tone ให้ความรู้สึกที่ดูสปอร์ตพอสมควรครับ สำหรับตัวกรอบจอนะครับ วัสดุจะเป็นโพลิเมอร์ จอก็จะเป็นกระจกเคลือบสารเสริมความแข็งแรง มาพร้อมหน้าจอสัมผัสแบบ AMOLED เลยนะครับ เรียกได้ว่าสีสวยมากๆ แล้วก็ขนาดหน้าจอจะใหญ่ขึ้นจากรุ่น 55 พอสมควร โดยมากับหน้าจอ 1.2 นิ้ว แถมหน้าจอก็ละเอียดกว่าเดิมด้วยครับ อยู่ที่ 390 x 390 พิกเซลนะครับ จากเดิมที่ 208 เท่านั้นครับ สำหรับน้ำหนักนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 39 กรัมครับ ถือว่าเป็น smartwatch ที่ค่อนข้างเบามากๆ หลังจากที่เราลองเอาไปใช้นะครับ รู้สึกว่าสวมใส่ได้สบายมากๆ ถ้าเป็นแขนหนุ่มๆสาวๆที่ข้อมือเล็กสักหน่อยเนี่ย นาฬิกาก็ไซส์พอดีเลยครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ข้อมือใหญ่เนี่ย พวกเราคิดว่าเรือนนี้อาจจะดูเล็กไปสักนิดนึงครับ สำหรับฟีเจอร์เรื่องสุขภาพและการออกกำลังกายตัวนี้มีมาให้แบบครบครันเลย ทั้งเรื่องการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ การวัดระดับออกซิเจนในเลือด วัดระดับความเครียด ส่วนด้านกีฬาก็ให้มากลางๆ ไม่ได้เยอะมากครับ ให้มา 25 โหมด เอาไปใช้วิ่งใช้ฟิตเนส หรือว่ากีฬากลางแจ้งก็ทำได้นะครับ แต่ตัวนี้น่าเสียดายนิดนึงครับ ตรงที่ตัวนี้ไม่รองรับโหมดไตรกีฬานะครับ ส่วนฟีเจอร์ที่เขาอัปเกรดมาแทน Forerunner 55 นะครับ นอกจากหน้าจอแล้ว ที่อัปเกรดเพิ่มขึ้นมาก็จะมีการวัดออกซิเจนในเลือด Garmin Pay อันนี้ก็ add บัตร Rabbit เข้าไปได้เลยนะครับ ข้อมูลการวิ่งนะครับก็จะมี Running Dynamic Power Dynamic ก็จะเป็นการวัดค่าต่างๆ อย่างพวกรอบขาระยะก้าว Ground Contact Time นะครับ อันนี้สามารถวัดที่ข้อมือได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์วัดค่าเพิ่มเติม จะมี Daily Suggest ก็จะช่วยออกแบบตารางฝึกแต่ละวันนะครับ แล้วก็จะมี HRV Status Morning Report สำหรับสรุปข้อมูลสุขภาพในทุกๆเช้า Training Effect บอกผลลัพธ์หลังจากออกกำลังกายในแต่ละครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ใส่ฟีเจอร์ใหม่ๆ มาให้เลยครับ ส่วนสเปคอื่นๆนะครับ มาตรฐานการกันน้ำให้มาที่ 5 ATM แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้ใช้งานได้สูงสุดถึง 11 วันในโหมด smartwatch นะครับ ใช้จริงๆก็ประมาณ 1 สัปดาห์นิดๆ ก็จะชาร์จแบตสัก 1 ครั้งครับ ส่วนการใช้งานต่างๆเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปดูกันครับ โอเคครับ มาดูการใช้งานของตัวนี้เลยนะครับอย่างที่เห็นเลยครับ หน้าจอทัชสกรีนดีมากๆนะครับ แล้วก็สีสวยมากๆ เพราะว่าเป็นจอ AMOLED แล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง widget ของเขาก็หลักๆ ก็เอามาหมดเลยนะครับ ที่ Garmin เขาอัปเดตรุ่นใหม่มานะครับ คล้ายๆตัว 265 เลยนะครับ อย่างอันนี้ปัดมาดูนะครับ มันก็จะบอก Recovery นะครับ แล้วก็ บอก VO2 Max เราด้วยนะครับHRV status บอกได้ครับ Noti บอกได้นะครับ บอกได้หมดเลยนะครับ Sleep Score ก็บอกได้นะครับ อย่างคืนที่แล้วนะครับ ก็จะบอกว่า Sleep Score เราอยู่ที่ 85 นะครับ แต่ว่าถ้าจะดูละเอียดละเอียดนี่แนะนำให้ไปดูในแอปพลิเคชันของเขานะครับ ส่วนปุ่มนะครับก็หลักๆ 3 ปุ่มจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่กดขึ้นลงตรงนี้นะครับ อันนี้ขึ้นอันนี้ลงนะครับ ส่วนออกนะครับ อันนี้กด back นะครับ หรือว่าจะเข้าโหมดกีฬานะครับ ขวาบนได้เลย แล้วก็เลือกโหมดกีฬาที่เราเล่นบ่อยๆตั้งเป็น favorite ได้ตรงนี้นะครับโอเคครับ เดี๋ยวให้ดูสัก1 widget อย่างเช่น weather แล้วกัน อากาศบ้านเราตอนนี้นะครับ มันก็จะบอกได้เลยนะครับวันนี้สูงสุดที่ 40 นะครับ แล้วก็ต่ำสุดแค่ 32 เท่านั้นนะครับ แต่ว่า feel like 41 แปลว่าช่วงนี้ร้อนมากๆนะครับที่สำคัญเลยบอก Air Quality ได้ด้วยนะครับ ก็บอกคุณภาพของอากาศตอนนี้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ดีหรือไม่ดีนะครับ ว่าจะ sync กับมือถือเราเลยนะ อันนี้บอกว่ากูดอยู่นะครับUV Index บอกได้นะครับ ก็ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับ บอกได้ทั้งสภาพอากาศแล้วก็บอก Air Quality เราได้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ Music Control ก็สามารถควบคุมเพลงได้นะครับ จากนาฬิกากด play ได้แล้วก็เพลงก็จะไปเล่นในมือถือเราได้นะครับอันนี้ แต่ว่าถ้าใครอยากจะลงเพลงเป็นแบบออฟไลน์ ไม่อยากเชื่อมต่อมือถือก็แนะนำเป็นรุ่น 165 Music ก็จะดีกว่านะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลการออกกำลังกายกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ จะมีวิ่งนะครับวิ่งวันศุกร์วิ่งวันพฤหัสแล้วก็วันพุธเป็นเล่น weight นะครับก็สามารถบอกข้อมูลได้ในตัวนาฬิกาก็ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวไล่ดูนะครับว่าเล่นไปทั้งหมดเนี่ย 43 เซตนะครับ burn ไป 600 กว่าแคลอรี่นะครับ heart rate ก็สรุปมาเป็นโซนได้เลยนะครับเอเวอเรจอยู่ที่ 124 นะครับ บอก heart rate zone เราได้ด้วยแล้วก็บอก training effect ด้วยนะครับว่าเราเหนื่อยมากน้อยขนาดไหนนะครับอันนี้สำหรับยก weight นะครับมันก็จะบอกรายละเอียดได้ด้วยนะครับว่าเล่น 43 เซตเนี่ยเล่นแต่ละเซตเป็นยังไงบ้างนะครับก็บอกได้ในนี้เลย แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่เป็นนักวิ่งนะครับก็ใช้วิ่งได้ค่อนข้างดีมากๆ อันนี้ไปวิ่งมาวันศุกร์นะครับให้ดูข้อมูลคร่าวๆในนาฬิกานะครับมาดูกันครับว่าตัวนี้ข้อมูลวิ่งบอกอะไรได้บ้างนะอันนี้ก็สรุปมาให้นะครับ8กิโล pace เท่าไหร่นะครับแล้วก็บอก map เราได้ด้วยนะครับนี่เป็นวงรีนะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดู pace 10นะครับก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงมี sprint บ้างบางช่วงนะครับ heart rate ก็จะอยู่ที่กลางๆนะครับ142นะ average นะครับ heart rate zone นะหลักๆก็วิ่งที่โซน 3 นะครับ running power ตัวนี้บอกได้ด้วยนะครับว่าใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะก็จะมีช่วงที่ sprint ก็จะใช้ power ค่อนข้างเยอะนะครับ run power zone นะครับถ้าดูละเอียดนะครับแนะนำให้ดูในแอปพลิเคชันของเขานะครับ ส่วนโหมดกีฬาอื่นนะครับมีโหมดอะไรบ้างนะเดี๋ยวมาไล่กันให้ดูนะครับ ก็มีวิ่งหมดเลยครับวิ่งลู่ วิ่ง track นะครับปั่นจักรยานว่ายน้ำมีนะครับ cardio strength มีนะครับ workout มีนะครับหรือว่าจะ add เพิ่มก็ add ได้นะครับเป็น favorite ultra run อันนี้ใครจะซื้อไปวิ่งพวกแบบไกลๆวิ่ง ultra ก็วิ่งได้นะครับก็ถือว่าไม่ได้ให้มาเยอะเหมือนกับรุ่นพี่นะครับแต่ถือว่าใครที่ใช้วิ่งเรียกได้ว่าก็ให้มาครบถ้วนนะครับสำหรับการวัดค่ามาตรฐานต่างๆนะครับ มาดูการวิ่งนะครับว่า setting อะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรง run setting นะครับใครที่อยากจะปรับแต่ง Data Screen นะครับ อยากจะแบบ customize ของตัวเองก็สามารถปรับได้อิสระเลยนะครับมีอะไรบ้าง Auto Pause นะครับนี้ปิดไว้ Self Evaluation อันนี้เปิดทิ้งไว้เลยนะครับ Running Power บอกได้ก็เปิดทิ้งไว้นะครับ Broadcast Heart Rate อันนี้ปิดไว้นะครับ แล้วก็ Satellite นะครับดาวเทียมอันนี้ก็มี GPS ในตัวด้วยนะครับ ก็จะใช้เป็นแบบ All System นะครับหรือว่าเลือกได้ว่าจะใช้ GPS อย่างเดียว หรือว่าจะใช้เป็นแบบ Ultra Track ก็ได้ อันนี้จะประหยัดแบตเตอรี่นะครับ แต่แนะนำว่าถ้าอันนี้ดีที่สุดเนี่ยใช้เป็น All System จะดีกว่านะครับก็จะใช้ได้ดวงเดียวนะครับ ไม่ได้ผสมได้เหมือน GNSS นะครับ ถ้ารุ่นใหญ่ๆ ดาวเทียมจะแม่นกว่านี้นะครับ หลักๆตั้งค่าหน้าจอได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็การ training ก็ตั้งค่าได้เหมือนกันว่าเราอยากจะ training แบบไหนนะครับinterval สามารถตั้งค่าได้นะครับว่า เราอยากจะ interval แบบไหน อันนี้ก็จะเป็นแบบ 5 เซตนะครับ 400 เมตรนะครับ แล้วก็พัก edit ได้เหมือนกันนะครับ ว่าเราอยากจะวิ่งเท่าไหร่เดินเท่าไหร่นะครับเซตได้นะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้หรือว่าถ้าใครนึกอะไรไม่ออกนะครับ ไปที่ Pace Pro Plan หรือว่า Garmin Coach ก็ได้นะครับนะเขาจะแนะนำการวิ่งของเราในแต่ละวันให้นะครับ หรือว่าคนที่เป็นมือใหม่ในการวิ่งแล้วกันครับ เขาก็จะมี Do Day Suggestion ก็คือการแนะนำในการวิ่งของเราวันนี้ว่าเอ้ยวันนี้เราควรวิ่งอะไรประมาณไหนอะไรยังไงครับ อย่างโหมดวิ่งวันนี้นะครับเขาจะแนะนำว่าให้วิ่งแบบ tempo นะครับที่ 50 นาทีนะก็คือวิ่งสลับเดินนะครับ ก็เขาจะอธิบายไว้ด้วยนะครับว่าเอ้ย train แบบนี้เนี่ยจะ improve your ability to maintain moderate pace effort longer เขาจะบอกว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ ให้ warm up ก่อน 10 นาทีนะครับ แล้วก็วิ่ง 8 นาทีนะครับ แล้วก็ recover 3 นาทีเนี่ยก็ทำตาม step มันไปได้เลย สมมุติเราอยากวิ่งตาม step เขานะครับ ก็ไปเลยนะครับ กดเริ่ม start นะครับ ทีนี้หน้าจอต่างๆก็จะขึ้นนะบอก timer distance pace นะครับบอก heart rate zone ตรงนี้ด้วยก็เป็นหน้าจอในการวิ่ง สังเกตว่าเวลาจะวิ่งเนี่ย touch screen จะไม่ติดแล้วนะครับ เพื่อป้องกันเวลาเราวิ่งแล้วเอามือไปโดนต่างๆ หรือว่ามีเหงื่อมีน้ำนะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับโหมดวิ่งทีนี้ไปดูข้อมูลในแอปพลิเคชันกันดูนะครับว่าเอ้ยมันเป็นยังไงนะครับอ่ะมาดูข้อมูลวิ่งในแอปนะครับ อันนี้เขาจะบอกค่อนข้างละเอียดนะเดี๋ยวนี้บอก map ได้ด้วยนะครับ อยากจะดูเป็นแบบเป็น heart rate ก็ได้นะครับ เป็น pace ก็ได้ power ก็ได้แบ่งได้นะครับดูเป็น satellite ก็ได้ อันนี้จะเป็นแบบภาพดาวเทียมก็มีนะครับนะก็จะบอกนะครับว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 เนี่ยก็คือโลที่ 1 โลที่ 2 โลที่ 3 7 8 นะครับก็บอกได้ด้วยนะครับ ช่วงไหนเรา heart rate ต่ำช่วงไหน heart rate เราสูงนะครับหรือว่าบอก power ก็ได้อ่ะก็จะบอกว่า less power more power นะอ่ะอันนี้ก็จะ sync กับแผนที่ให้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็จะมีช่องนี้เกียร์ก็คือแบบเอ้ยเรามีอุปกรณ์อะไรไหมมีรองเท้าที่เราใช้หรือว่าเสื้อผ้าอะไรต่างๆ ที่เราใช้ก็สามารถ add ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถ add note ได้นะครับ ว่าวันนี้เราวิ่งเป็นยังไงรู้สึกดีไม่เหนื่อยมากสาวๆสวยอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะแล้วก็มีตรงนี้ด้วยครับ self evaluation นะครับวันนี้วิ่งเสร็จรู้สึกยังไง รู้สึกว่าเหนื่อยมากน้อยขนาดไหนนะครับ รู้สึกแข็งแรง รู้สึกไม่แข็งแรง normal weak อ่ะเหนื่อยก็ add ได้ในนี้ก็เป็นบันทึกประจำวันในการวิ่งของเราได้นะครับอ่ะโอเคครับมาดูหน้าปัด Watch Face กันบ้างนะครับ รุ่นนี้มีให้เลือกสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูว่ามีแบบไหนบ้างนะครับอ่ะแบบนี้ก็สวยดู modern นะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับ เปลี่ยนสีอะไรได้หมดเลยนะครับหรือว่าเปลี่ยนค่าต่างๆได้นะครับมีแบบอนาล็อกก็มีนะครับ นี่สวยด้วยนะครับสมมุติเลือกแบบนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนสีหรือว่า customize ต่างๆได้นะครับเปลี่ยน layout ก็ได้เปลี่ยนสีก็ได้นะครับนี่ ลองสีฟ้าแล้วกันอันนี้สวยดีก็ apply เรียบร้อยครับ 3:22 อันนี้ก็ดูแบบ modern เท่ดีนะครับ ในแอปพลิเคชันของเขาก็มีเหมือนกันนะครับ สามารถ custom ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ More Complication ก็คือสามารถ add ค่าต่างๆ ไปอยู่ในหน้าปัดได้เยอะมากกว่ารุ่นเดิมนะครับดูที่เป็น trending ก็ได้หรือว่าใครที่อยากจะเลือกนะครับ ก็เข้ามาที่ Garmin Connect IQ Store ได้นะครับก็จะมีให้เลือกนะครับ Data Lover ลองสักหนึ่งอัน จะใช้เวลาโหลดสักนิดหนึ่งแล้วมันจะ sync อัตโนมัติเลยครับมาละ สามารถ setting ได้นะครับ ว่าเราจะโชว์ status แบบไหนครับ ใครที่ซื้อไปใช้ก็สามารถเข้ามาเล่นได้ในนี้นะครับ Connect IQ Store นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งมากๆสำหรับ Garmin ยุคใหม่ๆนะครับก็มี Rabbit ด้วยนะครับ เราสามารถ add card เข้าไปในนี้ได้นะครับ Rabbit ใครที่อยากจะขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าใช้จ่ายตังค์นะครับคลิกเข้าไปนี้แล้วก็เอานี่สแกนที่เครื่องจ่ายได้เลยนะครับนี่ก็ปึ๊ดๆเนี่ยก็ได้เลยนะครับก็ถือว่าเจ๋งมากๆในยุคนี้นะครับ แต่ว่าต้อง add card อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับโอเคครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็น smartwatch เริ่มต้นที่ฟีเจอร์ให้มาครบมากๆ และที่ชอบเลยก็คือจอสวยมากๆนะครับสำหรับ Garmin Forerunner 165 ตัวนี้เลยครับ
Got it all figured out, wanna do this right. There's no doubt in my mind, baby, you're the one.
โอเคครับ สรุปจบกันเลยดีกว่าครับสำหรับ Garmin Forerunner 165 ตัวนี้ พวกเราก็คิดว่ารุ่นนี้เป็นนาฬิกาวิ่งรุ่นเริ่มต้นที่ดีมากๆนะครับ เหมาะสำหรับนักวิ่งมือใหม่ไปจนถึงนักวิ่งรุ่นเก่าอันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าการวัดค่าในการวิ่งสำคัญๆเนี่ยให้มาครบถ้วนเลยครับ ซึ่งบอกเลยว่าเหมาะมากๆครับสำหรับนักวิ่งมือใหม่ที่มีงบประมาณหมื่นต้นๆนะครับก็ลองดู Forerunner 165 ไว้เป็นตัวเลือกเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ลังเลนะครับ ระหว่างรุ่น 55 165 และ 265 นะครับ ทางเราก็มีตารางเปรียบเทียบไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ
The words goes away. What I am trying to do is say I love you.
สำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ยังไงก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ mercular เราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ gadget ที่ใช่ยังไงก็ mercular แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
It was in my hands, now I'm all confused, turning gold into sand. Don't know what you do to me. All I know is you can take my breath away. Yeah, 'cause when you touch my hand, it all goes away.